มาไงเนี่ยโฉมปี ยี่สิบสี่ วิ่ง สามพันเก้าร้อย โลนี่เป็น หนึ่งจุดเก้า ปี ยี่สิบสาม แต่ตัวนี้ออกปลายปีโฆษณาปุ๊บพี่เกออกปั๊บมาอยู่กับผมปุ๊บวิ่ง สามพัน กว่าโลไม่ได้ขี่เลย เอส นะหน้าตามันเท่นะไม่ชอบอย่างเดียวไอ้รังผึ้งตรงนี้คนล้างโคตรมันเลยเป็นเขี้ยวแบบสองชั้นไฟตาตรงนี้จะใหญ่กว่ายางขอบสิบแปดเปลี่ยนใหม่สี่เส้นมีริ้วรอยนิดหน่อยโหลดสี่นิ้วสอดเฮ้ยนี่ไม่ได้ล้างเลยนะเพจเพิดของเดิมหมดนะสวยเลย ฮะรถวิ่ง สามพัน โลป้ายแดง หกแสนหนึ่ง อ่ะตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่น หล่อแน่นอน อะไรเนี่ย มาไงเนี่ย โฉมปี ยี่สิบสี่ มาซะแล้ววิ่ง สามพันเก้าร้อย โลนะมาหาผม สามพันแปดร้อย กว่าโลอยู่กับผม สามพันเก้าร้อย โลขับไปโหลดไงขับไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ปี ยี่สิบสาม นะ แต่ตัวนี้ออกปลายปีไงแปลว่าโฆษณาปุ๊บ พี่แกออกปั๊บมาอยู่กับผมปุ๊บโคตรไววิ่ง สามพัน กว่าโลไม่ได้ขี่เลยตายเถอะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะมันจะมีตัว B ตัว B คือมือหมุนตัว S คือกระจกไฟฟ้านะตัวนี้นะตัวนี้ได้ตัว S ได้สีเทาแลมโบด้วย นี่ หน้าตามันเท่นะ เท่มากแต่ ไม่ชอบอย่างเดียว ไอ้รังผึ้งตรงเนี้ย คนล้างโคตรมันเลยแปรงค่อยๆถูผ้าค่อยๆแหย่ทีละรูทีละรูโคตรบันเทิงอ่ะ <laughs> ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้เลยอย่างเงี้ยนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นเขี้ยวแบบ สองชั้นไฟตาตรงนี้จะใหญ่กว่าถ้าตัวเดิมมันจะเป็นเล็กๆตรงนี้นี้ใหญ่กว่ากันชนนี่ ไฟตัดหมอกเป็นทรงนี้เท่ ทรงเก่าอารมณ์เหมือนจิ๊กโก๋ลงมาเฮ้ว่าไงวะ อันนี้ออกแบบ ว่าไงครับ แต่ผมไม่ยอมคุณนะ <laughs> มาดูภายในดีกว่าเฮ้ยเริ่มกันที่ล้อก่อน ล้อลายอะไรก็ไม่รู้เท่ดีสีเทาตัดกับสีเทาแลมโบยางขอบสิบแปดเปลี่ยนใหม่สี่เส้นจัดทรงลงล้อเรียบร้อยนะ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะผมล้างสีไม่เฉยเนี่ยภายในเห็นไหม ภายในมันเบาะหนังด้วยกระจกไฟฟ้าจอหน้าจอใหญ่เบิ่มเทิมเลย พวงมาลัยก็สวยดีนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย สวยดีเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ อ่ะ ตึ๊ดๆ สามพันเก้าร้อยสี่สิบหกกิโลโอ้โห เจ๋ง ตัวเนี้ยไปใส่ตู้ทึบสักหน่อยนะโคตรหล่อหรือขี่ไปขายของตลาดนัดก็โคตรเจ๋งประหยัดน้ำมันดี มีริ้วรอยนิดหน่อยแต่ไม่เก็บแน่นอนครับนี่เห็นไหม อันนี้ลึกนะ ขัดไม่ออก แต่ไม่เก็บนะเพราะว่าได้เดิมทั้งลำอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว เนี่ย สวยๆเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูดู โหลด สี่นิ้วสอด อย่างแจม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะยังไม่ได้ล้างเครื่องนะเอาให้เห็นเลย แล้วได้ประหยัดน้ำมันนะตัวนี้นะ สายเคอรี่สายขน ขนส่งอ่ะชอบตัวเนี้ย แต่ละเครื่อง สามพัน ต้องไปแนวเพลาลอย นี่เฮ้ย นี่ไม่ได้ล้างเลยนะ เดี๋ยว เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะตัวนี้นะ เดิมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกถ้าราคาขนาดนี้ สวยๆยังขายยากเลยเพราะจะแพงหน่อย <laughs> นี่ ฝาใหม่ อีซู ดี ดี ไอ เพจเพิดของเดิมหมดนะสติกเกอร์นี่ยังอยู่เห็นไหม ปิวไปแล้ว <laughs> นี่เดิมๆสวยๆเลย ฮะ ติดเครื่องมาไม่ได้ยินเสียงเลยท่อเทอเดิมหมดรถ standard โรงงานแต่ผมว่าจับทรงลงล้อหล่อบอกราคาเลย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะป้ายแดงตัวนี้ หกแสนหนึ่ง นะท่านอย่าคิดว่ามันแพงรถวิ่ง สามพัน โลป้ายแดง หกแสนหนึ่ง อ่ะอ่ะตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่น ประหยัดไปเท่าไหร่แสนห้าได้นะ ใช่ ตัวนี้ประหยัดแสนห้านะส่งเดือนละ แปดพันสองร้อย ใครถูกใจมาดูมาตามแต่รับรองหล่อแน่นอน